ประสบการณ์สต็อกบวมขายไม่ออก เชื่อว่าหลาย ๆ ธุรกิจเจอ อย่างที่เอยเคยพูดไปในหลาย อี พี ก่อนหน้านี้แล้วก็คือว่าสินค้าที่เราขายจะเป็นสินค้าแฟชั่น ซึ่งในช่วงแรก ๆ ที่เรามาลงมาขายสินค้าแฟชั่นเนี่ยพอเราเห็นตัวนี้สวย เฮ้ย สต็อก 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 สต็อกไป สต็อกมา สต็อกมา สต็อกไป สต็อกขึ้นไปเจ็ดหลักเจ้าค่ะ ตายแล้ว สต็อกขึ้นไปเจ็ดหลัก หรือบางทีนะ ไปตลาดนู้น ไปตลาดนี้ ไปเจอสินค้าใหม่ๆ ไม่ใช่สินค้าที่เราขาย ก็อยากจะขาย ก็ไปสั่งมาอีก นี่มันคือภาวะเหมือนเราเดินช้อปปิ้งอะแล้วเราแบบเพลิดเพลินกับการสต็อกสินค้า เราค่อนข้างมั่นใจมากว่าเราจะขายได้ แต่พอความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราก็ต้องมาหาวิธีจัดการกับสต็อกที่เราเอามาแล้วมันดองอยู่ตอนนี้ที่มันหมักอยู่ตรงนี้วิธีการเคลียร์สต็อกของเอยมีหลายวิธีมาก วิธีที่หนึ่งคือนำไปไลฟ์สดวิธีไลฟ์สดเนี่ยเป็นการนำสินค้าออกไปขายโดยที่เราไม่มีต้นทุนค่าโฆษณาเลย เราสามารถลดราคาสินค้าลงมา แล้วไปไลฟ์สดขายได้ เราก็อาจจะไลฟ์สดไปแล้วก็บวกไปสักนิดหน่อยก็พอก็จะเริ่มผ่อนหนักเป็นเบา เสร็จแล้ววิธีที่สองเอาสินค้าชิ้นนั้นไปจัดทำเป็นโปรโมชั่น ซื้อชิ้นนี้แลกซื้อสินนี้สินค้าชิ้นนี้ในราคาแค่นี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือการเอาไปจัดโปรโมชั่น สาม เอาไป upsell การเอาไป upsell เนี่ยเป็นการเคลียร์สต็อกที่ดีที่สุดเลยที่เอยเคยใช้มา สมมุติว่าเอยมีสินค้าตัวนี้ค้างสต็อกอยู่ หนึ่งร้อย ชิ้น ให้พนักงานขายหรือเซลล์แอดมินเอาไปทำการ upsell การ upsell หมายถึงว่าลูกค้าซื้อสินค้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้ว และเรามีการแจ้งลูกค้าไปว่าคุณลูกค้าได้สิทธิพิเศษในการที่จะซื้อสินค้าชิ้นนี้ในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าสินค้าชิ้นนี้ทุนมา สามร้อย บาท ให้เราบวกขึ้นไป หนึ่งร้อย บาท เสร็จแล้วให้เราคูณสอง คูณสองก็จะเป็น แปดร้อย เราก็สามารถทำราคาได้ว่าสินค้าชิ้นนี้ราคาปกติ แปดร้อย บาท แต่คุณลูกค้าได้รับสิทธิพิเศษเฉพาะคุณลูกค้าเพราะเราส่งให้ลูกค้าทาง inbox เท่านั้น ไม่ได้โพสต์หน้าเพจ ส่งให้เฉพาะคุณในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ร้อย บาท ลูกค้าจะอยากที่จะตัดสินใจซื้อ เพราะเขาได้รู้รับว่าเขาเป็นคนพิเศษที่จะได้รับโปรโมชั่นนี้ในวันนี้เท่านั้น เท่ากับว่าการเอาสินค้าที่เรามีอยู่ไป upsell เป็นอะไรที่โคตรดี เพราะฉะนั้นอย่าลืม upsell กันด้วยนะคะ วิธีการแก้ปัญหาไม่ให้สต็อกกลับไปบวมอย่างเดิม ต่อไปเนี้ยเราต้องเดินบนความระมัดระวังทุกย่างก้าวเพื่อไม่ให้สต็อกเรากลับมาบวมอีก โดยวิธีของเอยก็จะมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง เอยจะเลือกสินค้าที่มันใช่สำหรับลูกค้าเรามากที่สุด เราจะต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเราเนี่ยชอบสไตล์ไหน ชอบแบบไหน ก่อนที่เราจะสต็อกเนี่ยให้เรานึกถึงลูกค้าก่อนว่าสินค้าขายดีของเราคืออะไร ถ้าใคร มีโปรแกรมที่เป็นระบบหลังบ้าน ให้ย้อนไปดูเลยค่ะว่าสินค้างานแบบนี้ลูกค้ามียอดสั่งซื้อมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะสั่งซื้อสินค้าบนเหตุผลค่ะไม่ใช่อารมณ์ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ลูกค้าเป็นที่ตั้งในการเลือกที่จะสต็อกสินค้าได้ตรงกับลูกค้าอันนี้จะลดความเสี่ยงลงไปได้ ข้อถัดไปก็คือเราต้องมีความแม่นยำและยังคงจุดเด่นและสไตล์ของสินค้าเราไว้ สมมุติว่าเรารู้ว่าลูกค้าเราชอบอ่ะชุดทำงานแบบนี้เป็นสีสันสดใส เป็นลุคที่แบบว่าดูเป็นผู้หญิงทำงาน ไม่ว่าเราจะเอาสินค้าตัวนั้นมาสต็อกตัวไหนมาสต็อกก็แล้วแต่ก็ยังจะต้องคงจุดเด่นคือต้องมีสีสันสดใสดูลุคเป็นผู้หญิงทำงาน ส่วนข้อถัดไปนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะ save สต็อก เราอาจจะใช้วิธีการยิง ad ไปก่อน เพื่อเป็นการ test ว่าสินค้าตัวนี้มันใช่จริงๆอ่ะลองปล่อย ad ดูซิแล้วขายจริงๆเลย เปรียบเสมือนเรามีสินค้าจริงๆเลยลูกค้าปิดการขายง่ายไหม ตัวนี้มันปังไหม ตัวนี้มันได้ไหม ถ้ายิงไปสามวันแล้วเนี่ย ลูกค้ายังไม่มีอะไรกลับมาเลย ตัวนี้ไม่ต้องสต็อกค่ะ ยังไงเราก็เจ็บแน่นอน แต่ถ้าตัวนี้ยิงไปแล้วลูกค้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาจจะไม่ต้องรอถึงสามวันหรอก เราก็จะรีบหาของตัวนี้มาสต็อกได้เลย โดยที่เรามั่นใจว่าเฮ้ยมันขายได้ชัวร์ๆ ขอให้ทุกคนเลือกสต็อกสินค้าตัวที่มันใช่จะได้ไม่จมทุนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเอยนะคะ ยังมีเทคนิคและสาระดีๆอีกมากมาย ที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเอยด้วยนะคะ